ตรงกลางเนี่ยต้องเว้นซะ ครับ ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน พ้อกันอีกกับพ่อหวันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เข้าครัวพี่น้องเอ้ย เบิ่งในจานพี่น้อง มีแต่สมุนไพรทั้งนั้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่ สมุนไพรทั้งนั้นเลย ว่ามีหยังแหน่นะ มีใบมะขามอ่อนพี่น้อง นี่ใบมะขามอ่อนเนาะ ใบม่อน ใบมะเขียบน้อยหน่า ตัดใบมะกรูด ข่า ขิง หอมแดง ตะไคร้ กระเทียม อันนี้ก็คือน้อยๆ จังซี่ อันนี้เลยพี่น้องเอ้ย หัวนกเขาพี่น้องเอ้ย นี่ หัวนกเขา ก็บ่วันเปิ้น อันนี้ก็กัญชาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ นี่ สมุนไพรทั้งนั้นเลยอยู่ในจานนี้พี่น้องเอ้ย มา พ่อหวันกะสิต้มไก่พี่น้องเอ้ยนะ ไก่ก็ไก่ในคอกตัวเองนะพี่น้องเอ้ย นะ คั่วเรียบร้อยเนาะ ไก่แม่คือสิมันดีเด้อพี่น้องเอ้ย นะ สิต้มสมุนไพรสู่กินเนาะ ก็เตรียมเรียบร้อยแล้ว ไก่ก็สิสับก่อนเนาะ สับเป็นตอนเป็นตอนก่อน ไก่เฮาก็ตัดเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็พริกกระเทียมจี่เฮ็ดแจ่วส้มพี่น้องเอ้ย มา เริ่มต้มกันเลยพี่น้อง ค้างหม้อก่อน ค้างหม้อเลยพี่น้องเอ้ย นี่ สมุนไพรเฮาครบสูตร นี่ ต้มแซ่บไก่บ้านพี่น้องเอ้ย ลงเลย นี่ ตามด้วยใบมะขามอ่อน ใบน้อยหน่า ใบม่อนพี่น้อง ลงไปเลย เป็นหยังเฮาจึงมัดแบบนี้พี่น้องเอ้ย มัดบ่ให้มันสะ มันจัง ใบมะขามอ่อนเวลามันเปรี้ยวพอดีแล้วเฮาจังท้าวออกเนาะ เอาลงเลยบาดนี้ ปรุงเครื่องเลยพี่น้องเอ้ย เกลือ เกลือลงเลย ผงนัวพี่น้องเนาะ ลงเลย อันนี้เครื่องปรุงรสพี่น้องนะ เครื่องปรุงรสเนาะ ลงเลย ปรุงอ่อนๆ ก่อนพี่น้อง ไว้บัดเฮาสิอันนี้มัน ตามด้วยน้ำปลา โอเค ใส่น้ำปลามันหอมเลยพี่น้องเอ้ย มีเห็ดหอมอยู่สี่ดอกพี่น้องเอ้ย เอาลงเลย เห็ดหอมแล้วก็เอาลงเลย พี่น้องเอ้ย น้ำเพิ่งเดือดเลย ก็เครื่องออกพี่น้อง จะเอาไก่ลง เครื่องมันออกเบิด เห็นน้ำมันเป็นสี เป็นสีใดอันนั้นก่อน จั่งเอาไก่ลงพี่น้องเอ้ย ตำแจ่วส้มพี่น้องเอ้ย <coughs> พริกกระเทียมจีนี่ นะ แจ่วน้ำปลาพี่น้องเอ้ย ใส่หน่อยหนึ่งพอละ เอา นะ หมากนาวลงเลย แจ่วส้มหมากนาวพี่น้องเอ้ย น้ำเดือดแล้ว เครื่องออกแล้วพี่น้องเอ้ย นะ ไก่ที่เราเตรียมไว้เนาะ เอาลงเลยบาดนี้ ลงไปเลย เห็นบ่ นี่ มีไส้มีหยังมานำครบ บ่ฟ้าวคนเลยพี่น้องเด้อ นะ เต็มหม้อพอดีพี่น้องเอ้ย นะ เนื้อไก่หอมๆ พี่น้อง เอามะเขือเทศลงบาดนี้ นี่ มะเขือเทศเปื่อยหลายก็บ่แซ่บเลยพี่น้อง ให้มันเป็น เอาพอดีสุกพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ต้มไก่พี่น้องเอ้ย ใกล้แล้ว ใกล้แล้วพี่น้อง ต้มไก่บ้านพี่น้อง ใส่ใบมะขามอ่อน เบิดเท่านั้นละ เบิ่ง ซีมเบิ่งก่อนพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่แซ่บก็สุดปลาแดกแป้งนัวเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เครื่องครบแล้ว เป็นไก่แม่สาวพี่น้องเอ้ย มันๆ ดีเนาะ ไก่แม่สาว พี่น้อง ใบมะขามเห็นบ่ มันหล่นออกเบิด เป็นกลางมัน เฮาตักออกเลย มันได้ความส้มแล้วเนาะ ตักออกเลย บ่ต้องเสียดายเนาะ นี่ บ่ต้องเสียดายพี่น้อง เหลือใบหยังอะ ใบมะเขียบ บ่ถิ่มเลยใบมะเขียบนี่พี่น้องเอ้ย นี่ กินได้เนาะ กินได้ หูดกินนะเนาะ ปาไว้ก่อน ไก่สุกแล้วพี่น้อง ตะไคร้นี่ก็เอาออก พอดีเต็มหม้อพอดีเลยพี่น้องเนี่ย เต็มหม้อพอดีเลย สุกแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ไอ้เวียดนามนี่เขาต้มไก่เขาลวกอะไรพี่น้องเอ้ย เนาะ อยู่เวียดนามเขาเฮ็ดไก่ลวก ว่าต้มล้นเติบละ ไป ก๊อกสุดท้ายก็คือใส่ผักหอมพี่น้องเอ้ย เนาะ ผักชีฝรั่ง ต้นหอมผักชี ลงเลย สุดท้าย คือว่าท้ายสุดเนาะ โอเค บาดนี้ พร้อมเสิร์ฟพี่น้อง บุ้ย พี่น้องเอ้ย แซ่บบ่แซ่บบ่ว่ากันพี่น้อง นี่ ตับเนาะ มีเลือดนำ เห็นบ่ นี่ เบิ่ง แม่น้อยสิตีว่าเบิ่งรอบนี้นะ เนาะ ต้มสุดยอดเลยนี่ สมุนไพรก็ใส่ครบละ พร้อมเสิร์ฟ นี่ นี่พี่น้อง พี่น้องนะ อันนี้ตอนเลือดเด้อพี่น้อง เลือด เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ต้มไก่สมุนไพรเนาะ ต้มไก่บ้านสมุนไพร มาพี่น้องมากิน อันนี้ก็แจ่วส้ม แจ่วส้มบักนาวพี่น้องเอ้ย เนาะ ท้องเฮ็ดค่อยๆ ที่ว่าท้อง เนี่ย มา กินนำกันพี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พาข้าวเฮานะ มากินข้าวนำกัน เพราะว่าเรากินข้าวสวยเด้อพี่น้องเอ้ย ตักเป็นสองถ้วยเนาะ พี่น้องเอ้ย เบิ่ง ซิมเบิ่ง ซดเบิ่งน้ำก่อน ตอนเนี่ย เห็ดหอมก่อน ซิมเห็ดหอมพี่น้องเอ้ย
บ่อยากกินข้าวเหนียว
นี่พี่น้อง เบิ่งลองเบิ่ง
ฮะ
ใส่อันนั้น
ข้าวหลาย
น้ำน้อยมันสุก
ผมเลยเอาเลย
เป็นหนึ่งใหม่
จัดการเลย ขอขาตัวยัง
โคเลือด
ตัว นี่ ไก่บ้าน เลี้ยงเองกินเองพี่น้อง ไก่บ่ได้ซื้อพี่น้อง ไก่ในคอกเลยนะครับ แจ่วส้ม กินแต่ป่นแต่แจ่วไร กินต้มไก่จักบาทนะพี่น้อง
กิน กิน
โอเคครับพี่น้อง
ใส่กระโดด เออ น้ำมัน เอาอีก
อ่ะ
กูไปตั้งทาง
ลองเลย
สบายดีพี่น้อง เพราะว่า มา เข้าครัวอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ กับข้าว เบิ่งสิซิมเบิ่งว่ามันแซ่บหรือบ่แซ่บ ข้อยก็เป็นนักติพี่น้อง
แผนกติของโลก
เอฟซี <laughs> ติของโลก แซ่บ
เอาเลย ต้มไก่สมุนไพรเบิดเท่านั้นแหละ แซ่บบ่แซ่บ
นี่แหละพี่น้อง
ก็สุดปลาแดกแป้งนัวเท่านั้นแหละ
แซ่บแซ่บ
เนาะ แซ่บบ่ลูก กินไหม
มันแซ่บก็สิให้กันเนาะ
อ๋อ มา มาพี่น้องมา ต้มไก่ อันนี้ไปปาทางผมก็ได้ เออ ยิงเยอะออก เออ
อ่ะ
ต้มไก่ ต้มไก่ สมุนไพร จำนวนคนไหนเดียว บ่มีบ่วงกลางนะพี่น้องเด้อ ครอบครัว บ่วงกลางเนี่ยยกเว้นซะ บ่ต้องลำบากกันเด้อ สามพ่อลูกใส่บ่วงกลางก็บ่แม่นแล้ว ถ้าเข้าสังคมยังไง เฮาต้อง ครอบครัวอื่นเฮาจังแบบนี้
ใส่บ่วงกลาง
อันนี้กิน บ่ต้องลำบากกัน
กินลาเต้อะไรที่เรากิน
บ่อยากที่แล้ว บ่ควรต้มไก่
หิวนะ ไว้พอแล้ว มันยังข่อยหิวพอแล้ว กองเด้อ ไว้นะ เดี๋ยวคนหาอยู่มาเบื่อ
พักนอน
หาเรื่องที่ผมเนี่ยใส่ขยะมาหลายจาน ใส่บ่นะ อ่า แล้ว
นี่
ใส่หลายจานใบบักเขียบ
จานใส่บ่
ใส่ใบบักเขียบ
จานละหนึ่ง
ใบบัก
หัวนกเขา
ใบมอนน่ะแซ่บนะ
ใบมอน ใบมะเขียบ หัวนกเขา ส่ำสิกินพี่น้องเอ้ย สมุนไพรทั้งนั้นเลย แซ่บๆ ทั้งนั้นเนาะ
เมา พากันยิ้มเปิ้ยยิ้มเปิ้ย ใบนั่น ใบ เฮ็ดให้มันนัวเนาะ ใบมอนเนาะ มันเป็นสมุนไพร
กินมันเนาะ กินมัน เอาบ่
เยอะ
กินมัน เขาจะ
แซ่บ
มันก็
อีหยังมันบอก
กล้วยไข่ บ่มีกินไก่เนาะ ก็เป็นคนคั่ว ก็เป็นคนล้าง บ่มีกินเด้
แม่นละ บ่มีกินไก่เลย
แม่นบ่
อันนั้นเนาะ คู่เทื่อเฮาเลี้ยงเนาะ มันขาวๆ เฮาคั่วกันเนาะ อันผ่านมาเนาะ เฮาเฮ็ดก็ได้มันขาว
ข้อยคั่วเอง ข้อยล้างเอง
อ๋อ บ่ทันได้ อันน่ะคั่วเองอะไร เจ้าคั่วเองอะไร
มีหัวอาหาร
เฮ้ย บ่มีกินไก่เลย บ่แม่น บ่แม่น กินกับเห็ด
มักลงเลยนะ
แบบยำซี้นยำเนื้อมันจังมีกินไก่
มันขึ้นอยู่ที่สมุนไพรเนาะ มันดับกลิ่น
คักหลายพี่น้อง แซ่บ แซ่บแต่ว่ามื้อนี้บ่จ่มเด้ เอา โอเคพี่น้องเอ้ย ต้มไก่สมุนไพรก็แซ่บหลายมื้อนี้ครับ ลาไปก่อนคลิปนี้พี่น้อง ขอบใจทุกแรง ขอบใจทุกกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อที่ติดตามให้กำลังใจ เจอกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ สบายดี